อุ้ยแบตหนูจะหมด หื
ร้อยหนึ่งเด้อเนี่ย
สบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมาพบพ้อกับสองสาวสก๊อยกับป้าตาลเนาะ
อืม
ไม่ได้เจอกันนานแบบโอ้โหใส่เสียงยาวเลยนะ ไม่ได้เจอกันแบบดนแหงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสาวสก๊อยไม่ได้ถ่ายคลิป
อืม
ถ่ายนิดๆหน่อยๆ คันรวมๆแล้วเกือบ เกือบเดือนยี่สิบวัน <laughs> ตื่นแต่นะ ตอนนะ วันนามาแต่บ้านแล้วเพิ่นมาได้สองมื้อแล้วเนาะ
อืมสองวันละ
สองวันแค่นี้แต่มาท่านงานแล้วสะเมื่อยแห้งเลยนะ
อืม อืมไม่งั้นสะ
วันนามากะ
ไม่งั้นสาวสก๊อยตาย
ตายอื้อ
เดี๋ยวไปกวาดบ้านกัน
เอพี่เล่าเมียนบ้านเมียนคลองเพราะว่า งานเฮาสิเขาแบบเขาหนักเลยนะ สาวสก๊อยก็บ่ได้ถ่ายคลิปกันงานข่าวนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พี่เราเฮ็ดอันนี้เนาะ ให้สร้างมาแต่ว่าสาวสก๊อยบ่ได้ถ่ายคลิปตอนสั่งมาเฮ็ด
มัวแต่ทำงานนะ
ความสูงค่ะสองเมตรผู้แต่สาวสก๊อยอันนี้บ่ได้ดอกเนาะบ่ถึง เฮ็ดแนวตากผ้าเฮ็ดที่ตากผ้า เวลาเฮาสกรีนผ้าแล้วนี่แหละสิผ้า ผ้านี่แหละผ้าแบบนี้เนาะแต่ว่าเป็นโตตัวนี้แค่นะตัวนี้กระเป๋า โอ้ยเว้างงไปงงมาสาวสก๊อยเมื่อยจนเว้างงไปงงมา
มาดูกล้องก่อนเร็ว
กำลังเครียดโตเพราะว่าเฮาสิพิมพ์ เฮาสิพิมพ์งาน เพราะว่าคันโต๊ะข้างหลังบ่บ่พอเนาะเพราะว่างานเขาหลาย แต่ว่าตัวนี้หัน ซุ่มเดี๋ยวซุ่มนี้มาเดี๋ยว ปันเฮาเฮาพากันพิมพ์ อุ๊ยมืดเด้อ นี่เฮาพิมพ์ <laughs> บ่รู้ว่าถ่ายคลิปได้หรือบ่เอ้ยลืม ลืมถามพี่เนาะ สูงแฮง สั่งมาเฮ็ดมังมื้อนี้เนาะเขาเฮ็ดเขาเจ้าเฮ็ดครึ่งมื้อเท่านั้น
เออ
เฮ็ดแล้ว
ไม่สูงใช่ไหม ไม่สูงใช่ไหม
ฮะ สูงจ้ะพี่จักได้สำหรับหนูก็ว่าสูงสำหรับคนสูงเขาก็ว่าบ่สูง
ไหนไหนไหนยื่นมือดิยื่นมือดิ กับข้างหลังอันไหนสูงกว่ากันวะ
ฮะ เกือบซ้ำเกือบซ้ำข้างล่างแต่ว่าตัวนี้ต่ำกว่าหน่อยหนึ่ง
อืม อืม
หนูว่าสูงซ้ำกับข้างข้างในเกือบกว่าพุ่นแหละสูงกว่าข้างในพู้น จ้ะ โอ้แบตหนูก็สิเบิดพี่ว่าแบตมีแบตกล้องหนูสิเบิด
ก็ ไม่ไปเอาที่ชาร์จนั่นมา
อื
ตู้น่ะนะ
ม ตายแล้วสาวสก๊อยคือนั่งสิสิอุ๊ยมันย้อนแสง
อืม
ย้อนย้อนแสงเพราะว่ามันเริ่มมืดอะ เออเอาแบบเรียวๆเลยเนาะเฮาสิแบบจั่งซี้เลยดอกพี่ก็กวาดบ้านเพิ่งแล้วเมื่อกี้เนาะ
อืมอืม อืม ยังไม่เสร็จเลยเนี่ย
ยังว่าได้อยู่ขยับไปนะจ๊ะ
พอดีกล้องมาพอดีกล้องมา
กล้องเข้ามาก่อน
อืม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 
อืม ปรับมุมปรับองศาแบบ เรียวๆเลย
เขาให้ฟรีมาด้วยนะ
<laughs> หาแนวนั่งก่อนเอาทั้งอันนี้แหละ เอาทั้งนี่มานั่ง
นี่เขาซีลมาอย่างดีเหมือนยังไม่ได้แกะเลยนะเนี่ยตัวเนี้ย
อะไรกล่องใหม่เฮ้ยพี่น้อง
Screen Product
ยังไม่แกะกล่องเลย จึงได้ได้
ส่งไปซ่อม
กล่องตัวเก่าเฮาส่งไปซ่อม
อืม
สองเดือน ส่งมานาสิส่งไปต่างประเทศเนาะเขาน่าจะส่งไปต่างประเทศไปซ่อม
อืม
ของน้องอันที่ว่าน้องอันส่งซ่อมกะเป็นเป็นสองเดือนคือกันนะมาคิดว่า
อืมนี่อันนี้อัน อันนี้แกะใหม่อะ
เหมือนแกะกล่องเลย เดี๋ยวมาดูกันว่าจักบาทเลย <laughs> ส่งกล่องซ่อม ตัวนี้เขาซื้อตัวใหม่
อืม
หลังจากตัวนี้พังเขาก็ซื้อตัวใหม่ มันพังยังหน้าจอมันเนาะ ที่จริงมันถ่ายได้แหละ
นี่ของใหม่เลยนะนี่
อุ๊ยเสียบตา แบดเบิร์ดเมื่อกี้เนี่ยมันตัดไป
อีหยังกล้อง
ของใหม่เหมือน
กล้องมอง
เหมือนแกะกล่องเลย
เออ อันนี้แกะกล่องเลยล่ะ อันนี้ไม่เหมือน
แกะกล่องฮึ
อันเนี้ย อันเนี้ยแกะ
โอ้แถมบ่จาก
นี่ใช่
ตัวนี้สงสัยเขาแถมมาอะเด้อ
แถมแถม
ก็คืออย่างนี่บ่กล่อง
ฟิล์ม อืม
เออกล่องนี่แหละแบบนี้แหละ
นี่ว่าสองพันกว่า
ไม่ซ่อม
บ่เฮาซ้อม
โอ้
<laughs> ส่งซ้อมที่มันมัน
นี่
มันพังนี่
เขาให้มาสอง เขาให้มาสองอันเลย ถ้าซื้อในศูนย์แพงอยู่นะ
สองพันกว่าบาทแม่นี่
ตัวนี้
อืมคือแกะบ่ได้ดิ
เครื่องใหม่หรือเปล่าก๋อย
จากอย่าบอกนะว่าเข้มได้เครื่องใหม่คือสิสองพันซะเอาคือสิถูก
อืม ค่าส่งไง
เอาเนาะ
ส่งไปต่างประเทศดู
เอออย่าบอกนะบ่ได้เครื่องใหม่เห็นดินี่ติดคักแน่
อืม
ติดเหมือนติดเครื่องใหม่แกะจนบ่ได้อีก
นี่อันนี้
เออนะโอ้
เดี๋ยวเขาเปลี่ยนเครื่องใหม่ให้บ่
เออเขาเปลี่ยนเครื่องใหม่ให้บ่จักส่งไปต่างประเทศบ่ได้นี่มันถึงไปในสองเดือนพู้นเห็นของน้องอันกะ
อืม
พับไรบ่นี่
อืม
อ่ะได้ของน้องอันก็ส่งไปต่างประเทศคือกันแต่ของน้องอันเขาเคลมใหม่ให้
เหนื่อย เขาขายดีมาก ผมไปซื้อวันแรกชิ้นห้าบาท
ก็ตัวเก่าจ้าสอง
ชิ้นหกจากชิ้นสิบบาทเป็นสิบหก
ว้าว
อืม
เขาบอกฉันน่ะมานอนกอดซื่อๆกล่อง
ฮะบ่
อ่ะ ทำไม
ซื้อแบบแบบใดรุ่นหยัง
กล่องนี่รุ่นพวกเขาถ่ายยูทูบนี่จักรุ่นยังนะ
ว่า
อืม
ลุงเราซื้อมาฝาก
โอ้
มันเอาบ่ได้ถ่ายบ่มีเวลาอีกอันก็ดิ
เขาเปิดจะได้สิ
โอ้สาวสก๊อยก็แกะช้าป้าตาลก็ลุ้นตาตี่เลย
อะไรเครื่องใหม่ใหม่เครื่องใหม่มือสั่น
ก็ดูขายดีหลาย จากชิ้นแค่สิบบาท
อืม นี่อุ้ยสงสัยเครื่องใหม่พ่อแม่พี่น้อง
เออสงสัยไอ้สองพันกว่าบาทนะค่า
ค่าส่ง
ค่าส่งโมเมนต์โมเมนต์อันนี้อุ๊ยสาวสก๊อยคือดีใจเขาคือได้เครื่องใหม่
อืม ดูก่อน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 
อันเครื่องเก่าเขาก็ถูกว่าเครื่องเก่าจ้า
โอ้แม่นแล้ว
แม่นแล้ว
แม่นแล้วพ่อแม่พี่น้อง
ได้เครื่องใหม่ว้าวดีใจ
ได้เครื่องใหม่อีหลี นี่
ดีใจมากเลยได้เครื่องใหม่แบบ
อืม
ทรงสอมเขาคือคือสีแบบเข้มเครื่องใหม่ให้นะหนูคิดว่าเนาะ
อืมอืม
อุ๊ยเครื่องใหม่จริงๆด้วย
แต่แต่ถือว่าโชคดีมากเลยนะ เพราะว่ามันหมดประกันไปแล้วของสาวสก๊อยนะอืม
เนาะ ของซาสกอยหามุดประกันแหละประกันแบบครบแบบน่าจะเป็นปีเลยเนาะ
โอ
น่าสิบ้ปีกว่า
ยได้เครื่องใหม่
เออดีใจเด้เอ้
อืม
ถ้าคิดว่าส่งสอมมาราคาสอมมาสองพันกว่าบาทซาสกอยคิดว่าอย่างนั้นอุ๊ย
อืม เขาส่งไปศูนย์เลยนะเนี่ย ดู
แบบ
การซีนการอะไรอ่ะ
นี่เห็นบอกเพื่อนพี่น้องมันผัดเฮามาถ่ายคลิปมืดแล้วค่ำแล้วเพราะว่าซาสกอยเดึกงาน
อืม
ย่านว่ามันอันนี้อืม วีดีใจจังเลยได้เครื่องใหม่ว้าวว้าวยังบ่ทันได้ยังบ่ทันได้สีกอันนี้ออกสับเครื่องใหม่
อืม
ดีใจมากเลย
อืมไป
ผมซ่อมได้เครื่องใหม่
ไปลอง
พี่จับได้อย่าให้รุดมือได้พี่ตกกว่าลงนี่หนูไห้หนูนั่งไห้ดูเด้อ
อืม
พี่ทำไม่ยังดอกเพิ่นมักมือมือดุดหั่นนะเขาเอิ้นมือดุดค่ะ
อืม
จับยังกับอยากตกรุดมือ
ดีเนาะ สองพันสองพันสองพันสามสองพันห้านี่สงสัยเป็นค่าส่ง
อืม สามพัน เนาะ
เพราะว่าถ้าซ่อมในประเทศได้เขาก็น่าจะซ่อมแต่ทีนี้เขาบอกว่าส่งไปต่างประเทศไงมันเลยนาน
ส่งส่งส่งแบบว่าส่งไป
อืม อืม
อิหยังเขาเอิ้น บริษัทเขาหรือเนาะ
อืม
ส่งแบบเข้าหาบริษัทเจ้าของเขาเลย
มีมี
อุ้ยดีใจอ่ะอืมดีใจมากๆเลย
อืมอืม เออ ดีใจ
แบบแบบว่า ได้เครื่องใหม่หั้นนะเราเสียสองพันกว่าบาทเราได้เครื่องใหม่ เราคิดว่าเราเอาเครื่องเก่าไปซ่อม
แต่ พี่ว่าเครื่องใหม่นะไม่ใช่เครื่องเก่าเพราะดูจะอืม
เครื่องใหม่เนาะ เพราะว่า รูปลักษณ์หาบ่แม่นอันนี้เนาะบ่แม่นแบบนี้เนาะ
อืม
หรือว่าเราจื้อบ่ได้ว่าอุ๊ยคือเอาผีคือเก็บเดี๋ยวนี้ยังบ่ทันได้เบิ่งอันนี้ซ้ำ <laughs> สาวสก๊อยยังบ่ทันได้เบิ่งอันนี้ซ้ำแบบว่าสาวสก๊อยบ่ได้ถ่ายคลิป โดนก็รู้สึกแบบหงอยๆเดะคิดฮอดแบบเราเคยถ่ายคลิปแล้วเราบ่ได้ถ่ายเราก็จะเป็นเหงาๆหงอยๆ คิดอยู่แล้วแต่ละมื้อแต่ละเว็นแต่ว่าเฮ็ดงานอะนะบุกลุยแต่งาน
ไหนนะอ่ะ สอง
เออพี่ส่องให้แหน่หนูอยากได้ภาพหน้าปกสวยๆอื้อ
แต่เครื่องใหม่
เครื่องใหม่เนาะ
อืมถ้าเครื่องเก่าไม่ใช่อย่างนี้
ใช่ไหม อุ๊ยถ้าเครื่องเก่าไม่ใช่แบบนี้ใช่ไหม
อืม
รู้สึกว่ามันคือเบาแท้หนูคิดว่ามันเบากว่าเครื่องเก่าบ่หรือส่ำกัน
มันก็เหมือนเดิม <laughs> มันไม่มีเคสไงอันเนี้ยอืม
บ่ได้ใช้เฮิงบ่หรือจั่งใด น่ะเออเด้อๆลองลองนี่มาค่ะ ว้าว
อืมง้างขึ้นเลย ง้างขึ้นอ่ะ
พี่พี่พี่ต้องส่องจั่งซี้จ้ะ
อืม
เออเออนี่แหละ นี่ บ่ทันได้นี่บ่ทันหรือว่าเขาติดใหม่บ่หรือจั่ง
<laughs> แต่พี่ว่า
เราบ่มีข้อมูลเนาะเราบ่มีข้อมูลบ่ได้เข้าไปแบบ
แต่ แต่ดูแล้วว่าน่าจะใหม่นะไม่น่าซ่อมนะดู
บ่ได้เข้าเบิ่งใน YouTube อิหยังเราก็เลยบ่รู้ว่า คนอื่นเป็นคือกันบ่เนาะก็เลยบ่รู้แต่ว่าของน้องอันน่ะ
อืม
อันนี้ไงของน้องอันน่ะได้เครื่องใหม่เพราะว่ายังมีประกันเนาะก็ส่งไปต่างประเทศก็ได้เครื่องใหม่
แต่พี่ว่าเครื่องใหม่ ลองเปิดดูข้างๆที่ชาร์จก็รู้แล้ว
ฮะ ใช่ไหมเออเนาะเราต้องเปิดเบิ่งทุกซอกทุกมุมเนาะเราต้องเบิ่งเราต้องเช็กเครื่องเดะ
เปิดอืม อืม
อู้ ถ้าถ้าแน่นปึกอย่างงี้หนูว่าของใหม่
อืมของไม้
แม่น บ่มีแบบบ่มีรอยขีดข่วนแล้วก็แน่นปึกเลย
อืม
นะ แบบตัวเก่าเราดึงออกดึงเข้าเนาะมันก็จะรวมมันก็จะหยังนะการใช้งานของมันเนาะ
อืม อืม
โอ้ แม่นแหละ ดีพ่อแม่พี่น้องดีใจ
อืม อืม
มีกำลังใจแล้วกลับมาถ่ายคลิปเหมือนเดิมมีกล่องสองตัววันนี้
<chuckles> อืมอันนี้ก่อยก็เอาไปพี่ก็เอาตัวนู้น <giggles>
โอ้ซ้ำแบบว่า ต้นคันว่าเฮาอันนี้อู้ต้องรักษาแบบว่า ดุดลูกเลยนะ
อืม
เพราะว่าได้เครื่องใหม่ของใหม่ ได้สองสองตัว
นี่ เขาเขาให้ตัวนี้มาด้วย
นี่ อันนี้ก็ใหม่ของใหม่
ฟิล์ม
อันนี้ก็ใหม่แกะกล่องใหม่เลย อันนี้ก็ใหม่ๆเลยอู้ดีใจมากเลยอ่ะ
อืม
ภูมิใจเด้
ไป
<laughs> สาวสก๊อยก็เมื่อย
เดี๋ยวให้จอนไปเก็บ
ก็ได้หยิบกล่องมาถ่ายด้วยเนาะ แต่ว่าบ่ได้ถ่ายมา ตอนเฮ็ดงานหยังก็บ่ได้ถ่าย
อืม
ตอนสร้างมาเฮ็ดอันนั้นนี้เราก็บ่ได้ถ่ายเนาะเราก็
มัวแต่ยุ่งวุ่นวุ่น
เลิกอะวุ่นวายแรงอะดิ
อืม
พอเลิกงานมาก็เลยกล้องพี่พี่โก้ว่ากล้องมาแล้วนะสาวสก๊อยก็
นมนม
ที่ว่าพี่โกะแกยืนดูสักพักหนึ่งนะ แกบอกกล้องมาแล้วแกก็ยืนดู แกคงมองว่ามันมันเครื่องใหม่ไหมอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เพราะว่าแกยืนดูสักพักเพราะว่าถ้าเป็นเครื่องซ่อมมันอาจจะบ่เหมือนแบบนี้หั้นนะคิดว่านะ
เดี๋ยวให้ไปเก็บ
เออได้เครื่องใหม่ อุ้ยได้เครื่องใหม่ ดีใจ เพราะมันเฮิงจริง ๆ อ่ะสองเดือนได้มั้งเนาะเราส่งไปเนาะ
อืม
ก็น่าสิส่งไปต่างประเทศเขาเจ้าแหละของของเขาเจ้าเนาะ
อืม
เจ้าของเขาหั้นนะเนาะ
นี่ไง
เออ บริษัทนี่เด้แกะกล่องแบบ อืม
เพราะว่าถ้าซ่อมเขาไม่น่าจะมีกล่องมาให้
เหมือนแบบเป็นแบบของใหม่แบบเปิดเปิดตัวใหม่เลยเนาะ
อันนี้คือเหมือนเปิดเอาตัวใหม่ อืม
อุ๊ยน่าจะเกินดีใจบ่ได้บ่ได้ถ่ายคลิปตายมือแห้งอีหลีแต่ว่าถ่ายแต่ถ่ายแต่อิหยังเขาเอิ้นช็อตบ่
อืมช็อตช็อต
ถ่ายแต่ช็อตนิดๆหน่อยๆลงเฮ็ดงาน
ช็อต ฝากไปกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจเด้อ
เพราะว่า งานงานเราเข้าเยอะแล้วสิมาอีก โอ้หลายพันหลายหมื่นเป็นแสน
<chuckles>
<laughs> ถือว่าแบบ
เป็นแสนรอก่อนดูดูท่าที
เออ ดูท่าทีเนาะ
แต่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 ถ้าเขาจ่ายเงินมัดจำก็ทำได้เลย
อืม
อืม
เบิ่งว่าเขาเจ้าจ่ายเงินมัดจำเราก็เฮ็ดเลยเนาะ
อืม
จอนนี่กับบานา <laughs> พวกเพิ่นหิวข้าวก็หาแนวกิน
หิวข้าวเอออ่ะ
เมื่อยแรงจนบ่อยากข้าวบ่
อืม
อยากกินข้าวสาวสก๊อยเมื่อยจนบ่อยากกินข้าวกินน้ำโอ้ย ปีใหม่สิ
ไปเรา
ปีใหม่สิมาหาสาวสก๊อยบ่ได้อยากให้ปีใหม่มาช่วยงานเดี๋ยวโทรหาปีใหม่
อืม
มาช่วยงานก่อน <laughs> มาเล่นให้แหน่พ่อแม่พี่น้อง
อืม
เพิ่นบอกว่าเพิ่นอยากมาเด่นอยู่ อยากมาเด่นกับสาวสก๊อยเนาะ
เดี๋ยว เดี๋ยวไปพาพ่อแม่พี่น้องไปกินข้าวเดี๋ยวไปดูหนุ่มๆมันอยู่ไหน
เพราะเพิ่นเฮ็ดอิหยังกัน
นะ
โอ้ยผีลุกงึงับแหละ
จอน อ๋อเสร็จแล้วเหรอทำอะไร
ดีใจมากเลยอืม
กินไหนหน้าบ้านเนาะ หน้าบ้านนะ
เฮ้ยภูมิใจ
ไปกินไหนอ่ะ
<laughs> ดีใจ ลูกแม่
หน้าบ้านครับ
น่ารัก
ผ้าปูที่นอน
แต่ตัวเองก็บ่ค่อยได้ถ่ายคลิปนะช่วงนี้
หรืออะไร
<laughs> แต่ก็เราภูมิใจหั้นนะพี่ ภูมิใจในแบบเรามักกันมั้งเรามักแล้วก็เนาะ คิดว่านั่น
แต่กล้องกล้องตัวนี้ถ่ายดี
เพราะว่ามันเป็นของที่แบบว่าเราเราจับเราใช้เพิ่นแล้วก็เราก็จะแบบรู้สึกว่ารักหั้นแหละพ่อแม่พี่น้องก็เป็นของรักของหวง
อืม ของทำมาหากิน
เออ แต่ได้เงินบ่หลายดอกนะแต่เป็นของหักของหวงนะกะเออ รักษารักษาดุดดูแปลกๆคือกันนะพี่หนูค่ะหนูบ่ได้ถ่ายคลิปโดนหนูก็จะเป็นแปลกๆเขินกล้องคือกันนะจ๊ะ
โอ้ เออ
เขินกล้องคือกันนะจ๊ะแบบว่าป้าเพิ่นนอนป้ากล่องให้นอนอยู่หั่นได้เป็นอาทิตย์เป็นอาทิตย์โอ้ยเดี๋ยวก็มองแหล้วสาวสกอยหันเดียวมองกล้องโอ้ยบ่ได้ใส่งานเขาเลยนะก็คิดแด่
ทำยาง ความ ความเพลียมันมีเยอะไงความเพลียมันมีเยอะ
แล้ว จ้ะพี่เพราะว่าเวลาเราถ่ายสอดถ่ายหยังเราเอาโทรศัพท์ถ่ายเนาะเราบ่ได้เอากล้องกล้องเราก็นอนอยู่หั้นแหละเพราะว่ากล้องส่วนมากสิถ่ายเป็นคลิปยาวไปเลยเดี๋ยวเบิ่งก็คิดฮอดคิดฮอดเดะโอ้แบบบ่ได้ถ่ายคลิปโดนบ่ได้คุยกับพี่ๆ
อืม
เอฟ ซี เพราะว่าบ่ได้ถ่ายคลิป เอฟ ซี ก็บ่ได้ค่อยตอบบ่ได้ค่อยคอมเมนต์มาเนาะเพราะว่าสอดก็บ่ได้ เอฟ ซี ก็บ่ได้ค่อยคอมเมนต์มามันเป็นช็อตนะว่าพี่น้องคิดกันคิดฮอดกันก็ทักคอมเมนต์คุยกันแหน่เด้อสองหนุ่มกำลังหากับข้าวกิน
แย่งเครื่องบ่เตีย
มาค้างที่ไหน
ฮะ
เดี๋ยว
เออเดี๋ยวๆสิไปเอาแบะกล้องก็แบตเบิดสาวสกอยก็สาดน้ำถ่ายคลิปแล้ว <laughs> ไปหากินข้าวกันบัดนี้เมื่อยเด้ลุยงานหลาย <laughs> สาวสกอยแบบถ่ายเดี่ยวๆเลยยาวเลยโอ้ยหนุ่มๆเพิ่นหาข้าวกิน
ไก่ที่เน่า
ตะเว้นก็ค่อยค่ำลงแลงละเมิดแล้ว
เฮ้ยพี่ไม้ไม่เปลืองผมบอกแล้วพี่ไม้
ว่าสิถ่ายตอนเว้นๆกว่านี้สาวสกอยก็ยังเมื่อยอยู่
นอกจากไก่อ่ะ
ก็เด้อบ่ได้หยิบกล้องมาถ่าย
ซื้ออะไรมาก่อนหน้านี้
ปวดขาตึงขาแฮงเออนั่นละนั่นละ
อืม
อืมมีแจววาวนำบ่เนี่ย
ข้าวเด้อ ฮะ
เห็นพี่เออเห็นมานะเห็นข้างหลังอย่างเพิ่นเขินกล่องเนาะเพราะว่ากลับมาตะวันก็จะดำๆแน่แหละเพื่อนพี่น้องก็ธรรมดาเนาะเกี่ยวข้าว
นี่กล่องมาก
เอาไปเกี่ยวข้าวดำนาก็ไปธรรมดาแหละกินแบบบ้านๆเด้อบ่ต้องใจตัว <laughs> จอนเร็ว
จอนตลอดเลย
นาทีเด้งดี
ๆจะได้แวดเบิร์ดได้
จอนน่ะตลอดเลยมึงอ่ะ
มาสวัสดีสบายดี เอฟ ซี แน่พี่ๆ เอฟ ซี คิดฮอดเจ้าละมั้งป่านนี้บ่จอนนี่เป็นจังได๋เด้เนาะ
อืมยิ่งอยู่ยิ่งหล่อ
เอออันนั้นแหละกะหันตูดมันขึ้นติ ตักไป
บ่บ่ออกเลยว่ะ
เมื่อยขนาดนั่งยังบ่กลับตูดนะหมอนั่งกาตั้งปากขู่เลย
ใครเอาใครไม่ได้
เอาไว้นี่ก็ได้
ตอน
ยังแพง
ปลา
เอาตักใส่มีเนี่ยตอนนี้ตลอดเลยไปปุ๊บลืมปิดประตูตลอด
อืมว่านี่ดีบแห้ง ปากแห้ง ว่ามือเองเนี่ยเข้ามาเด้อ เห็นได้เดียวดอก เห็นออกมันขำมันมืดแต่ก็ดำเลย เห็นกับมือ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 อะไรมันขำ มาเด้อเพื่อนพี่น้องกินข้าวนำกัน
งานหลายบ่มีเวลา
กินง่าย
เบิ่งแต่เบิ่งแต่การกินเฮาบ่ต้องใส่ใส่จานเลยนะ
อืม
ๆกินง่าย
ยังสิอยากกินอยู่ไฮ่อยู่นาอ่ะกินหอดบ้านเลยแบบนี้ กินหอดพูดจ่อยเด้อ
ๆอืม
ให้ปีใหม่เบิ่งคลิปนี้ปีปีใหม่สิคิดฮอด
ขายดีมากร้านเนี้ย คนต่อคิวซื้อ
อืมกระถินอ่อนเนาะ
มันไม่มีช่วงปีกตรงนี้เหรอจอน
เจียวปลากระเตา
ว่ามันแพงเมื่อก่อนมันแค่สิบบาทมันสิบหกบาท
เหรอ
อืม
และตัวเนี้ยน่องตัวเนี้ย
อืม
เมื่อก่อนมันห้าบาทนี่มันหกบาท
น่องเนี้ยเหรอ
อืม
เจียวปลากระเตาค่ะพ่อแม่พี่น้อง
จานละเหรออันนั้นอะปีกอะ
ปีก็ชิ้นชิ้นละ
เป็นกระปุก
ชิ้นละสิบหก
หืม
สองชิ้นยี่สิบ
ไม่ปีกที่ต่อจากท่อนนี้นะ
มันจะมีเออนั่นแหละตรงที่ใหญ่ๆมันฮะสิบหกบาทมันมีป้ายตั้งเริ่มเทิม
อันนี้อันนี้ปีกปลาย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ปีกทั้งยวงนะ
อืม
ปีกข้อเล็กๆสั้นๆอย่างเงี้ยนะ
อืม
มัน
เมื่อก่อนชิ้นละสิบ ช่วงฝนตกนะ
เขาขายบ่ไหล
ไม่ทำไมแพงจังตลาดตรงบ้านไอบีขายจานละยี่สิบ ที่พี่เคยซื้อให้พวกเองกินอะนะ
เขาขายเป็นชิ้นเนี่ยนะ
อืม ตักตักใส่ข้าวเผาบ่ายค่ะ เจียวปลากระเตา
อร่อยอันนี้อันนี้ใครตำแม่อะนะ
อันนี้ แม่บานาตำให้ ลูกชายมากกรุงเทพ
ก็พอดีเนาะสองเดือนหมด กลับไปก็ได้ตำใหม่
เอากระถินนี่คุยด้วยกระถินอ่อน ทินอ่อนคุยเจียว
ป้าตูยุงอะ
อืมแต่ตัวอย่าง
ตัวเบลอ แล้ววันจะอาบน้ำแล้วค่อยออกไปเปลี่ยนใจแล้วไปชุดนี้อ่ะ
ไม่เอาเลยไปเลยไม่มีเวลาแล้ว
เพราะเดี๋ยว อืม
มันต้องอาบน้ำอาบน้ำเดี๋ยวออกไปส่งงานต่อ
เขาจะรักเราเขาก็รักที่เราเป็นเราอย่างนี้แหละ เราเลอะเทอะ
แม่น มันถอดได้ก็ไปส่งงานต่อไปพี่น้องเอ้ย
น้ำบ่อาบแต่ว่าเขากินกันคุมื้อ
เดี๋ยวก็ <laughs> เดี๋ยวก็ตัวกินข้าวกันเด้อเดี๋ยวเจอกันใหม่โอกาสหน้าคลิปหน้าน้องก็สิถ่ายประมาณนี้แหละเพื่อนพี่น้องว่ามีเวลา เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย